ข่าวจากไทยรัฐด้วย
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นั่งอ่ะดึกดื้อ
ไม่ได้เจอกันนาน
อย่าเข้าใกล้คอยเด้อ
ติดโควิดเหรอ
มา
ไม่มี
เดี๋ยว
อย่าเข้าใกล้เขา
ไม่เกิน 500 เมตร
ครับ
สวัสดีค่ะ
500 เมตรที่ไหน 1
โอ้ย สวยขึ้นหลายแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ แม่นไผจะว่า มายังลูก
จำได้บ่
ฮะ ความหล่อนี่ยังไม่
เลอะยังนี่
ฮะ
บ่สวย
ที่เลย
เลอะ เลอะ
โอ้ย เลอะชำมะปิแล้วเนาะ
เฮ้ย
ไม่ยัง
นี่เขามีโลโก้ของเขาด้วยนะ
โลโก้ด้วยนะ
ยายจำลอง
อ๋อ ยายจำลอง
เจ้าคือเบิ่งคอยคักแท้
ใส่แมสผิดหรือเปล่า
ฮะ
ไม่ผิด ถูกแล้ว
บ้า มันมีเล็กอยู่มาคอยชิแม่
ผิดฝั่งหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอก
เอาบีบดู
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว โอ้ย เห็นว่าคอยอยู่บ้านนอก คอยก็เป็นอยู่เด้อ ใช่ มารำแก้บนค่ะ บนอะไร คือยุ่งยุ่ยยังยุ่ยอยู่
รำแก้บน
มายายลอง รำช่วยตูมตาม
ใคร
รำช่วยตูมตาม
รำไม่ได้ เขาจะมาถ่ายคลิป
คุณครูกำลังขอพรอยู่
โอ้ ใครนอ ใครนอ สวัสดีค่ะ
ยายจำลอง ยายจำลองทำไมร้องไห้
ใครว่าเจ้าอยู่บ่ได้อยู่
อยู่
เจ้าบ่ได้อยู่ เจ้าอย่ามาโม้แม่เด้อ
บ่ได้โม้แม่ มีคนฟ้องบอกยายจำลองร้องไห้
ใครอ่ะ ใจดำ อุ้ย งามเด้อแดกเด้อ
อุ้ย งามพี่น้อง Very good จูดกระดิ่ง <laughs> เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ยายลอง ทำไมร้องไห้
เดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์ เดี๋ยวค่อย
สัมเมื่อใด
สัมมื้อนี้ล่ะ บ่ <laughs> มื้อนี้ล่ะค่อยสิมาฝากช่องให้ครูค่อยแน่ ครูไอ้ นี่แหละเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่าจะมาฝากช่อง
ครู ขอฝากช่องหน่อยค่ะ
ขอฝากช่องหน่อยค่ะ
เอามา
ป้าจำลองรถใครนะคันนั้น
นะ เดี๋ยวสิอัดคลิป
ไหนคะ
คันป้าจำลองมานะ
อันนี้รถครูอ๋อย
ตุ๊กเด็กเด้อ
โอ้ยชอบเลย ชอบ
ค่ะ
ชอบรถ
ครูน้ำมนต์โอมนะนี่นะ
โอ้ยผมจำได้แล้วผมเคยถาม
อ๋อครูที่สอนน้ำมนต์โอมค่ะ
ที่อยู่โรงเรียนอะไร
โอ้ยผมมองรถคันนี้ประจำ930,000
เดี๋ยวตามตากล้อง
930,000หรอวะ
ตามตากล้องมานะคะ
ช่องครับ
แล้วก็แบบพี่จะ
อะไร
ฝากช่องแน่พี่จะมี
ฝากช่องค่ะฝากช่องพี่เจบี้ค่ะ
ฝากช่อง ฝากช่องมันก็ต้องมีจังหวะฝากอยู่เดี๋ยวฝาก
ค่ะ
โอ้ย ดีค่ะ อย่าใกล้ต้องห่างกัน3 เมตร
ทำไมไม่ให้ใกล้
สวัสดีค่ะ
ไม่ให้ใกล้
อ้าวยายจำลองไปไหนวะอ้าว
เอาไป ไหนหรอ
ไปตรงนู้นไหมไปตรงนู้นไหม
กลับแล้วเลยเหรอ
มันนอกรู้มาหรือ